อาพาไปที่นครราชสีมาข่าวนี้ก็น่าสนใจภาพที่อาจจะได้เห็นกันหลังจากนี้เป็นภาพที่ดูน่าตกใจพอสมควรนะครับเป็นเรื่องของวัยรุ่นนะครับอายุ
อืมค่ะ
ยี่สิบ ที่ใช้มีดนะครับจี้แฟนสาวของตัวเองหนีออกจากบ้านพักที่แถวแถวอำเภอด่านขุนทดคือขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย เราขออนุญาตเบลอภาพสักนิดนึงนะครับผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยทราบชื่อว่าต้นอายุ ยี่สิบ นะครับส่วนแฟนสาวที่โดนจี้ไปเนี่ยอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นฝ่ายชายมีมีดปลายแหลมยาวหนึ่งฟุตแล้วจี้คอผู้หญิงอยู่ตลอดเวลา
ตำรวจนะคะพยายามไล่ตามนะคะเพื่อที่จะให้ฝ่ายชายเนี่ยยุติการจี้ฝ่ายหญิงนะคะก็ไล่ไปจนถึงช่วงช่วงลานมันด้านหนองหัวช้างนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย พยายามที่จะต่อรองเจรจาเท่าไหร่นะคนร้ายก็ไม่ยอมวางมีดลงนะคะ
ลองลองฟังบรรยากาศช่วงหนึ่งของการเจรจาระหว่างตำรวจกับทางวัยรุ่นคนนี้กันหน่อยว่าเขาบรรยากาศตึงเครียดขนาดไหนครับ
เดี๋ยวลงลงเข้ามา
เดินมา นี่นะผมแทงนะพี่
เฮ้ยมึงจะแทงไงต้นลอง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 ครับลอง ลองลองครับลอง
พี่ไปยิง
ลอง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 
พี่ผมแทงจริงนะพี่ เขาไปอยู่ลานมัน
ลบ มึงนั่งลง มึงนั่งลงต้นมึงนั่งลง ต้นนั่งลง
ผมแทงจริงนะ
ยังไม่แทงไม่อยู่เลยคุยคุยกับสารวัตรเขา
พี่บอกไปหามา
ลองลองใจเย็นลองใจเย็น ลองใจเย็นมึงอย่าทำอย่างนั้น
กูรู้เรื่อง โอเคไหม
มึงอย่าทำอย่างนั้น
เอาใส่เชือก เอาใส่เชือก
มึงอย่าทำ
โหจะเห็นว่าแฟนสาวนี่คือส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือตลอดเวลาเลยนะคะ
ร้องตลอดเวลา ผู้ชายก็บอกว่าถ้าเข้ามาจะแทงเขาตำรวจก็พยายามห้ามตลอดเหมือนกัน
โอ้ก็ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมนานนะคะแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะเพราะว่าคนร้ายเนี่ยพาแฟนสาวเนี่ยหนีหลบไปนะคะแล้วก็เกิดว่าบอกว่าถ้าเกิดตามมาเนี่ยจะขู่จะฆ่าแฟนตัวเองทิ้งด้วยนะคะตำรวจก็เลยต้องปล่อยไปก่อนนะคะแล้วก็จัดจัดชุดประกบ
ครับ อืม ครับ ครับ ใช่
อืม
จนสองทุ่มที่ผ่านมาก็ยังตามกันอยู่นะครับทั้งในพื้นที่อำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสออำเภอโนนไทยอำเภอด่านขุนทดตำรวจห้าสิบกว่านายตอนนี้กำลังตามนะครับเพราะว่า คนร้ายพาน้องผู้หญิงเนี่ยหลบหนีไปตอนนี้ยังตามอยู่นะครับเบื้องต้นเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผิดหวังจากความรักเพราะว่าพ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ยกีดกันไม่ยอมให้คบกัน
อืม กีดกันอ๋อนะคะก็ตอนนี้ก็ติดต่อพ่อแม่ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยพยายามที่จะมาช่วยเกลี้ยกล่อมด้วยนะคะ
โอ้ อืม ใช่ถ้าชาวบ้านแถวๆที่อำเภอขามทะเลสอก็ดีหนูสูงเนินโนนไทยด่านขุนทดถ้าเห็นเบาะแสยังไงแจ้งตำรวจจะได้น้องจะได้ปลอดภัย
อืมค่ะ
นะครับ